สวัสดีค่ะ วันนี้ไข่ปิ้งมาสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็เช้านี้แม่ป้อนข้าวน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้กินยาค่ะ น้องก็กินข้าวเองได้นิดหน่อยแล้วนะคะ แม่ก็ดีใจมากแต่ก็ยังต้องป้อนอาหารให้กันอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้พี่พารวยนะคะ ไข่ปิ้งเขาก็มาชมวิวหน้าบ้านยามเช้าค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ก็ให้มาอยู่กับพี่ๆน้องๆเขานะคะ พารวยก็นั่งเฝ้าน้องเลย ค่ะ ก็อาการโดยรวมไข่ปิ้งเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่อาหารเนี่ยแม่ก็ยังต้องป้อนแล้วก็จับยัดเยียดให้กันอยู่นะคะ เพราะว่าน้องก็ยังไม่ค่อยอยากกินค่ะ ไข่ดาว เด็กๆคนอื่นๆก็กินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้แม่ก็ถ่ายไว้เมื่อเช้าค่ะ นี่นะคะ มีทั้งเม็ดทั้งเปียกก็กินเปียกกันหมดแล้วนะคะ แม่ก็เก็บถ้วยเอาไปไปล้างอะนะคะ อันนี้พี่ไข่ทอง พี่ไข่เจียวนะคะ ก็ชมนกชมไม้กันหน้าบ้าน เด็กๆสองคนเนี่ยเขาแข็งแรงนะคะ ไข่ทองแล้วก็ไข่เจียวเนี่ย ไม่ต้องห่วงเขาเลยก็ไม่ค่อยป่วยนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มีแต่ไข่ปิ้งเนี่ยนะคะ นี่ก็พี่ไข่ดาวก็อยู่ใกล้ๆ ต้องน้องไข่ดาวสิ เพราะว่าไข่ดาวเป็นน้องนะคะ โอ้ นี่จอมซนแข็งแรงมากนะคะ นี่ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ไข่ตุ๋นนี่แข็งแรงพอๆกับไข่เจียวเลยนะคะ พวกเด็กไข่ห้าไข่เนี่ยมีไข่เจียวกับไข่ตุ๋นนี่แข็งแรงมากนะคะ ค่ะ เขาก็เล่นซนกันนะคะ ตามประสาเขานะคะ แม่ก็มีเวลาอยู่กับเขาจนถึงพรุ่งนี้วันอาทิตย์อีกวันหนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยแม่ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เพราะว่าแม่ใช้เวลาลาเจ้านายแล้วก็ไม่ได้มีงานจ้างเลยเนี่ย เป็นเวลาหลายวันเพื่อมาดูไข่ปิ้งนะคะ อาทิตย์หน้าก็ต้องให้คนอื่นเขาหยุดบ้างค่ะ แม่ก็ไปทำงานตอนเช้าก็กลับสองทุ่มเหมือนเดิมค่ะ แต่พ่อเขากลับมาก่อนเนี่ยก็คงดูแลแทนแม่ก่อนนะคะ แล้วแม่ก็ได้ ล้างกรงทำความสะอาดอะนะคะ กรงกรงสีเขียวกรงสองชั้นไว้ เพื่อว่าเวลาที่วันจันทร์ถึงศุกร์อาทิตย์หน้า แม่ไปทำงานยาวเนี่ย แม่จะต้องเอาน้องไข่ปิ้งเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรงนี้นะคะ กรงสองชั้น เพราะว่าให้เขามีพื้นที่ได้เดินบ้างอะนะคะ ถ้าแม่ขังไว้ในกรงเล็กสี่เหลี่ยมสีดำอันนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้เดินยืดเส้นยืดสายเลยนะคะ ค่ะ แม่ก็มีทั้งน้ำทั้งอาหารค่ะ ตอนกลางวันแม่ก็จะให้น้องอยู่ในกรงแบบนี้นะคะ ถ้าแม่ไปทำงานค่ะ ค่ะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่น้องก็ไม่ปีนป่ายก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ ค่ะ ไข่ปิ้งฮะอันนี้ใครพี่ไข่ตุ๋นพี่ไข่ตุ๋นมาให้กำลังใจลูก ค่ะน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแต่ก็ต้องอาศัยแม่เนี่ยป้อนข้าวค่ะให้กินเองดูนะคะข้าวในถ้วยก็เหลือนะคะ ก็ดูแลกันไปค่ะ ค่ะพอตกกลางคืนอากาศเริ่มเย็นนะคะแม่ก็ใส่เสื้อให้เขาจับมานอนข้างๆแม่เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะต้องกล่อมต้องลูบไล้กันก่อนนะคะก่อนที่จะย้ายเขาไปนอนกรงเล็กค่ะเขาต้องมาอยู่ใกล้ชิดแม่ก่อนทุกคืนนะคะเราก็จะต้องมาวางไว้อย่างนี้แล้วก็พี่ๆเขาก็นอนอยู่ข้างๆ ค่ะนี่นะคะมองแม่อ้อนแม่ ตัวเขาก็จ่อยกับเพื่อนน่ะนะคะตัวผอมแต่ก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะเสร็จแล้วทีนี้พอจะปิดไฟนอนแล้วนะคะแม่ก็ย้ายน้องเข้าไปอยู่ในกรงสี่เหลี่ยมสีดำนะคะกรงเล็กข้างๆเตียงแม่เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนพี่ๆเขาแม่ก็เก็บเข้ากรงใหญ่นะคะเพื่อไข่พี่ๆ ค่ะไข่ปิ้งอยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะตอนเช้าเจอกันแล้วแม่ก็ให้ข้าวนะให้ข้าวให้ยาเหมือนเดิมลูก นะแม่ก็ตื่นแต่เช้ามาดูแลเขาทุกวันค่ะ พี่ๆเขาก็อยู่ในกรงใหญ่นี่นะคะ ค่ะ ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งค่ะ ค่ะแม่กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะค่ะขอให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่ดีแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ